อันนี้เป็นรูปพระมหาชนกนะครับ อันนี้สุดยอดมากๆนะครับ วันอังคารที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2555 นะครับ คุณครูอยู่ที่โบสถ์วัดเครือวัลย์ นะครับ อยู่ กองทัพเรือนะครับ ติดกัน นี่คือ จิตรกรรมฝาผนังในวัด ในโบสถ์ คือพระวิหาร ในโบสถ์ที่ วัดเครือวัลย์นะครับ ก็เป็นการแสดงกัน ภพต่างๆของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะครับ 500 กัน อันนี้แบบสุดยอดมากๆนะฮะ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับปาง ห้ามสมุทร ปาง อะไรเนี่ยนะครับ ก็ สวยงดงามมากในสมัยอยุธยานะครับ นี่ก็จะเป็น ที่เดียวนะครับ ในประเทศเลยนะครับ ที่ เขียนตำนานชาดกของพระพุทธเจ้าทั้ง 500 ชาตินะครับ ว่าพรุ่งนี้จะเป็น วันทำบุญอดีตท่าน เจ้าวาดต่างๆนะครับ ที่เคยเป็นเจ้าวาดที่วัดเครือวัลย์เราก็ มีโอกาส โชคดีมากๆครับ ได้เห็นพระปกติที่พระอุโบสถเนี่ยจะไม่เปิดให้ชมเลยนะครับ เนี่ยคือ พุทธชาดก 500 ภพ 500 ชาติของพระพุทธเจ้านะครับเนี่ย อันนี้เป็นฐานชุกชีที่ มี ที่นี่แห่งเดียวนะครับ ลักษณะลวดลายเนี่ยงดงามมาก นะครับ ก็เป็นปูนปั้น แกะ และลงกระจกสีนะครับฝีมือช่างอยุธยานะ